สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรใส่สัมพันธ์อีกแล้ว คือวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูอ่าตัวอะไรก็ไม่รู้นะ ตัวที่สิ่งที่เราไม่เคยรู้จักมันคือตัวอะไร ผมก็เคยเห็นแต่วันนี้นะ ผมไม่เคยรู้จักมาก่อน ตั้งแต่เกิดมาจากท้องแม่อืมเราไปดูกัน ลักษณะคล้ายคือตัวปู แต่เราก็ไม่รู้จัก เราจะพาทุกคนไปดูกัน ตอนนี้ก็กำลังเดินทางนะ เราจะไปดูพร้อมๆกันเลยว่ามันคือตัวอะไร สิ่งที่เราไม่เคยรู้จัก <laughs> ตอนนี้ก็เรากำลังเดินทางนะ อืม อืมมืออาจจะซ้ำนิดนึงเนาะ เพราะว่าบ่มีอ่า ไม้กำซามหรือว่า ไม้จับก้อน เราใกล้เถิมเลยนะ ว้าว เรามาถึงแล้ว สิ่งที่เราไม่เคยรู้จัก เราจะได้รู้แน่ๆว่ามันคือตัวอะไร เราจะทำการอ่าจะให้ เอฟ ซี ดูนะ ว่ามันคือตัวอะไร มา นี่ไง เมื่อวานเมื่อซืนค่อยไปว่านเข้ากันเลยพวกเห็นนะ ค่อยจับใส่ไว้ตรงนี้แล้ว เราก็ดูนะว่ามันคือตัวอะไร นี่นี่นี่ไง นี่ โอ้โห ซูมเข้ามา ซูมเข้ามา นี่ไง ตัวอะไร รู้ไหม โอ้โห ตัวแบบเนี้ยไม่มีในโลกเลยนะ มีแค่ตัวเดียวนี่แหละ อืม เราก็ เนี่ย เราจะเอาไปเลี้ยงนะ ว่ามันคือตัวอะไร มานี่ มานี่ มันกาบได้นะเนี่ย ถ้าเราเอามือไปจีบใส่ เนี่ยมันกาบนะ นี่ มีหางอีก นี่ ซูมเข้ามา ซูมเข้ามา โอ้โห มันคือตัวอะไรก็ไม่รู้นะคุณผู้ชม ถ้าใครรู้แล้วก็เม้นมานะ ตัวแบบเนี้ยเราไม่เคยเห็นนะ อืม มีใครเคยเห็นไหม ลักษณะคล้ายคือตัวปู นี่ไง โอ้โห สวยดีนะเนี่ย โอ้โห เฮ้ย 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 มันคือตัวอะไรกันแน่ มีใครเคยเห็นไหมตัวแบบเนี้ย มันก็สวยดีนะ อืม ซูมเข้ามาให้ให้ เอฟ ซี เขาดูหน่อย โอ้ย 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 จะไปไหนอีก เราจากแล้ว เอ็นจะไปไหนอีก อืม อืม นี่ไง โอ้โห สวยดีนะเนี่ย มันก็กาบได้เหมือนกันนะ ถ้าเราเอามือไปจีบเนี่ย มันกาบได้ มีหามเนี่ย นี่แหละ มันกาบได้ ตรงนี้ ตรงนี้แหละ นี่ มีหามอีก นี่ ครบยาวเลยนะ ว่าตัวมันน้อย แล้วก็ ตัวมันบ่ใหญ่ปานใดนะ อืม เราจะเอาไปเลี้ยงนะเนี่ย เราจะเอาไปเลี้ยง เพราะว่าในโลกเนี่ยมีแค่ตัวเดียวนี่แหละ ไม่มีตัวอื่น อืม ไม่เคยรู้จักมาก่อนนะ ตั้งแต่เกิดมาจากท้องแม่ เราก็พบเห็นแต่วันนี้ เว้ย มันตายหรือเปล่า โอ้ย ยังไม่ตาย อืม คลิปเนี้ย ไม่มีอะไรที่จะถ่ายหลายนะ ถ้าถ่ายหลาย ถ่ายยาวเกินก็ เอฟ ซี สิเบื่อ เดี๋ยวเราอ่า จะเอาจับจักกลับไปอยู่ที่บ้าน แล้วก็เราจะเอาไปเลี้ยงนะ อืม แค่นี้ก็พอ จบแค่นี้ก็พอนะ